แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการนะคะ พม.เพิ่ม สอง วงเงินช่วยเหลือผู้พิการนะคะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดหลักเกณฑ์เงินสนับสนุน ซ่อมที่อยู่ผู้พิการวงเงินใหม่สูงถึง สี่หมื่น บาทนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาเปิดหลักเกณฑ์การรับสิทธิ์นะคะ เมื่อกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปรับขึ้นอัตราวงเงินสนับสนุนคนพิการ ด้านการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพิ่มจาก สามหมื่นสามพัน บาทเป็น สี่หมื่น บาท และเพิ่มเงินสนับสนุนค่าเช่าบ้านจากเดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเป็น สามพัน บาทต่อเดือน พร้อมขยายระยะเวลาการเช่านะคะล่าสุดนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.นะคะ ได้อัปเดตว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ได้ดำเนินงานในส่วนของกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ล่าสุดในการประชุมของคณะอนุกรรมการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้อนุมัติหลักการปรับปรุงรายละเอียดเงินสนับสนุนคนพิการจำนวน สอง เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คืองบประมาณในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการสนับสนุนรายละ สามหมื่นสามพัน บาท โดยปรับใหม่เพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่น บาท นอกจากนี้ในส่วนของค่าเช่าบ้านสำหรับผู้พิการนั้นนะคะ กองทุนได้กำหนดไว้จากเดิมไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และเช่าได้ไม่เกิน สอง เดือน แต่ขณะนี้ได้มีการปรับขึ้นเป็นเดือนละไม่เกิน สามพัน บาท และระยะเวลาเช่าปรับเป็น หก เดือน ซึ่งก็จะช่วยแบ่งเบาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการได้พอสมควร ทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของผู้ที่สามารถขอรับการสนับสนุนการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยได้นะคะ หนึ่ง ท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ สอง อาศัยอยู่ในที่อยู่อาศัยนั้นติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ยกเว้นกรณีการย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ภายหลังเกิดความพิการ สาม ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงหรือไม่เหมาะสมกับสภาพความพิการ สี่ มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ห้า ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐอื่น หรือได้รับแต่ไม่เพียงพอนะคะ มาดูประเภทและรายละเอียดของการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำและห้องอาบน้ำ สอง บันได ติดตั้งราวจับพยุงตัวที่แข็งแรง สาม ทางเดินภายในบ้าน สี่ หลังคา ชานบ้าน สวน ทางเดินรอบบ้านภายนอกอาคาร ห้า รายละเอียดอื่นๆเพื่อให้ที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงและปลอดภัย นอกจากนี้นะคะสำหรับเบี้ยผู้พิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดร้อย ก็จะได้รับโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา โดยการจ่ายตามเกณฑ์อายุนะคะ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับผู้พิการนะคะ พม.ปรับเพิ่ม สอง รายการเพื่อช่วยผู้พิการในส่วนของค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ค่าเช่าบ้าน โดยปรับเพิ่มขึ้นสูงสุด สี่หมื่น บาทนะคะ พร้อมทั้งปรับระยะเวลาในการเช่าบ้านเพิ่มขึ้นด้วย อัปเดตล่าสุด สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด